เปิดวาร์ปแฟนใหม่ขวัญอุษามณีหนุ่มภายใต้หน้ากากทักซิโด้ หลังจากที่ออกมาบอกใบ้ให้พิธีกรสามแซ่บอย่างหนุ่มกรรชัยชมพู่อารยาและแอฟทักษอร ได้รู้ถึงตัวตนของหวานใจคนใหม่ของขวัญอุษามณีไวทยานนท์นางเอกคนดังว่าแฟนใหม่ขวัญอุษามณีเป็นคนดี ภายใต้หน้ากากทักซิโด้ของขวัญงานนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับตามสืบอย่างเร่งด่วนว่า หนุ่มผู้โชคดีคนนั้นจะเป็นใครทว่าไม่มีอะไรที่ปิดบังสายตาหนุ่มกรรชัยไปได้เพราะระหว่างที่อัดรายการเทปนี้อยู่นั้นจู่ๆหนุ่ม กรรชัยก็ได้เปิดมือถือของตนเองแล้วค้นหน้าบางอย่างก่อนที่จะยื่นไปตรงหน้าขวัญแล้วถามกลับว่า ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมที่เป็นแฟนปัจจุบันของขวัญอุษามณีซึ่งหลังจากที่นางเอกสาววัย 33 ปีได้เห็นภาพที่ หนุ่มกรรชัยได้ส่งมาให้ดูก็ถึงกับตกใจอย่างมากพร้อมถามกลับว่าพี่รู้ได้ไง เพื่อไม่ให้เป็นปริศนานานเกินไปล่าสุดมีการเปิดวาร์ปแฟนขวัญคนใหม่แล้วว่าหวานใจคนใหม่ของขวัญ อุษามณีก็คือว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการของ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอีกทั้งเมื่อไปสำรวจในอินสตาแกรมของนางเอกสาวก็พบว่า มีภาพตอนที่ขวัญเดินทางไปรับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกสภาทนายความ ซึ่งในภาพจะเห็นว่ามีหนุ่มใส่ชุดสีกากีอยู่ข้างๆตลอดเวลา เมื่อเทียบภาพดูก็พบว่ามีความใกล้เคียงกับร้อยตรีธนกฤตจริงๆ โดยนอกจากภาพหมู่แล้วยังเป็นที่น่าสังเกตว่าขวัญ เองยังได้มีการโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับอีกฝ่ายในอินสตาแกรมสตอรี่อีกด้วยซึ่งเมื่อลองนำตำแหน่งหน้าที่การงาน ของเจ้าตัวมารวมกับคำบอกใบ้ของนักแสดงหญิงที่ว่าฝ่ายชายไม่ใช่ตำรวจหรือข้าราชการแต่รักในความยุติธรรม ก็ต้องถือว่าตรงตามคำใบ้ไม่น้อยสำหรับว่าที่ร้อยตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์ได้รับการแต่งตั้งจากนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรมให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2562 ก่อนที่ผ่านมาเจ้าตัวจะปรากฏเป็นข่าวที่เกี่ยวกับสายงานของตนเองออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ข้อมูลส่วนตัวไม่ค่อยจะปรากฏผ่านสื่อสักเท่าไหร่